เห็นไหมล่ะพระเรานี่อายไหมล่ะนั่นน่ะถ้าเป็นเรานี่แทรกเวรเดินหน,นีแล้วนี่เราไม่เคยทําที่เรื่องไ,ไหนที่มันผิดธรรมผิดวินัยนี่นี่นี่ก็เห็นก็เต็มโลกเต็มตรงจานนี่ไหมล่ะพระเรานี่เลอกเทอะจริงๆนะเห็นไหมบาสสิกาเขาออกมาอายเขาไหมล่ะนั่นแต่พวกเราผิดธรรมผิดวินัยอยู่ไปกราบโยมคนนี้เขาเป็นอาจารย์ซะไปกราบแทบเท,ท้าเขาโน้ทนทั้งีิ่เง่าขนาดนั้นเขาจึงรู้ธรรมรู้วินัยรู้บุญรู้บา ขอออกมาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาแต่พระเรานี่เป็นผู้ทําลายหลักธรรมหลักวินัยเป็นผู้ทําลายศาสนาจับเงินจับทองใช้เงินใช้ทองหอบเอาโอยดูก็พีนาดูที่เหมือนเปรตเหมือนผีเหมือนสัตว์นรกเหมือนพวกยาจกขอทานเหมือนพวกตายอดตายอยากพีนาดูที่ เห็นไหมโยมเข้ามาปกป้องศาสตนานหุยเราเรียงยังสาธุการนี่นะถ้าเราผิดขนาดนั้นถ้าเราเป็นพระเประพิษนั้นเราจะไปกราบท้าโยมคนนี้เลยเห็นไหมล่ะข้าจริงเอาจังจริงๆนั่นและก็าสาธุกกับอ้ญาติโยมเขากลุ่มนี้ด้วยนะเก่งจริงๆ,ๆนะเราฟังดูโหไม่ได้สนใจกับ ไอ้หน้าอินหน้าปมหน้าพระเถรานุเถระคนไหนเลยไม่ยุ่งเลยนี่คือความเป็นจริงซัดเลยซัดแหลกเลยนั่นและก็สาทุกการกับญาติโยมเขาด้วยเขาจริงเก่งจริงๆนะเป็นผู้ที่แตกฉานเนี่ยพระเตยมีโรกด้วยเป็นผู้ที่แตกฉานเรื่องเขาเรียกว่าอะไรล่ะในกะทูธรรมศึกษาแค่นี้แตกออกไปแค่นั้นสาทยายเรื่องธรรมะนี่โห้ยไม่มีใครที่จะ,จะทันเลยนะเก่งระดับนั้น นั่นแหละเขาปกป้องพระบุรธษศาสนาได้บุญมากได้อานิสงส์มากแต่พระเราเป็นผู้ทำลายศาสนาน้องพี่นาดูที่การจะใช้จ่ายเรื่องเงินเรื่องทองมันก็มีในหลักธรรมหลักวินัยใช่ไหมล่ะมีวิยวจกรของวัดเป็นผู้รับให้มีวิยวัจกรของวัดเป็นผู้ใช้จ่ายให้ก็สมบูณ์บริบูรณ์อยู่แล้วอย่าไปหาเปรตหาผีหายมานอะไรอาโยมเขาไม่หละนั่นสมควรที่จะไปกราบเท่าโยมคนนี้เขาเป็นอาจารย์นั่นพระเรานี่ดูที่พี่นาดูที่ นี่เราไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่เราข้างเข้าข้างพ่อเราคู่เราผู้เลือดผู้บระเสริจคือพระพุทธเจ้าก็คือธรรมคือวิน,นัยนั่นเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้าพระพุทธเจ้านี่ไอ้ดับขันพระนิพพานไปแล้วตายไปแล้วก็แล้วไปนั่นหลักธรรมหลักวินัยรู้ได้ยังไงว่าเป็นของจริงและของปลอมรู้ได้ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม เรือต้องเข้าใจด้วยนรกเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงบุญบาปเป็นยังไงความเคารพเกิดนี่เข้ากันได้โดย่าเข้ากันได้โดย่าสร้างยาวุรพุทธชิโนรถเห็นไหมละ่ะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นอุบาตุปฏิการนั่นโอ้ยมันน่าเกลียดนอะพระเรานี่เน,น่เป็นผู้ทําลายจสาสราหนก็เห็นไหมละ่ะงานบุญบ้องไฟเต็มอยู่นั่นผ้าเหลืองเต็มอยู่นั่นรถพระขูยศนั้นยศนี้เต็มอยู่นั่นเปรตผีไม่พระเรานั่นน่ะแต่ไม่มีใครเข้าไปดูแลมิจต่การปกป้องกัน นี่แหละความเสื่อมยุคมิคสันยีไหมกุลียุคเกิดหรือยังนั่นเข้าใจหรือยังตอนนี้นั่นเราน่าจะรวมตัวกันรักษาหลักธรรมหลักวินัยด้วยกันนะพวกพระเรานี่นะนั่นโน่นเห็นไหมพระองค์สังฆราชท่านก็บอกก็พอถือพระเรานั่นเยอะๆเนี่ยหยุดทําลายศาสนาได้แล้วพอแล้วละก็ไม่ยอมแม้พระองค์จะพูดยังไงเทศยังไงก็ตามแต่พวกเราไม่ยอมกระทำเห็นไหมละ่ะนี่ความเสื่อมกุลียุค ยุคมิคสันยีเกิดแล้วใกล้จะจมแล้วใกล้จะพิดนาคแล้วนั่นคนไม่มีศีลลธรรมแล้วเห็นไหมล่ะก็เต็มโลกเต็มสงสารปีตบัตเรก็เห็นนี่เดินดุมดุมเออไม่ใส่เสื้อบางกีก็ไม่เอาไม่ใส่กางเกงเอาอะไรปิดไว้เล็กๆน้อยๆเดินเต็มอยู่นั่นเพราะอะไรเพราะคนไม่มีศีลธรรมความใจนั่นะ นั่นไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายพอกันพอกันพอกันนี่พูดให้ฟังนะถึงเพราะว่านี่ใกล้เทศการบวรณาออกพรรษาแล้วเหลือวันเดียวก็วันพรุ่งนี้พวกเราทำดีพร้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรืออย่างตามหลักคําสอนของพระพุทธศาสนาที่สอนเราด้วยเหตุด้วยผลหรือว่า ทำตามใจของตัวเองเอ้าก็พิจารณาเอาวัดวาอารามนั้นนั้นก็เช่นเดียวกันทำตามทำตามวินัยหรือไม่คือตนเป็นพระเป็นอุบาสกิกาตามทำตามวินัยหรือไม่ก็พิจารณาเอาตามนั้นนะเพียงพูดให้ฟังเราไม่เข้าไปก้าไก่นะ เพราะผู้ที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาต้องมีพละกกำลังมากมีบริษัทบริวารมากเป็นผู้ที่อาจผู้ที่หานจริงจรงจึงจะสามารถปกป้องพระพุทธศาสนาได้เว้ยเรานี่มีพระไม่กี่ลูปอุบาสกอุบาสิกา,าก็มีไม่กี่คนแล้วก็มีแค่นี้นั่นสอนไปถึอสอนมาสิบกว่าปีลตุ้มเป๊ะเป็นบ้าเป็นบอก,กันไปสอนทางดีไม่ยอมรับ ยอมรับไปทางชั่วนั่นนั่นมันก็เลยจมไปจมไปจมไปผลสุดท้ายมันก็เละตุ้มเปยุคมิขสันตีกุลยุคมันเกิดล้วนะลูกนะสอนไปถิดไม่มีประโยชน์นั่นอายอุบาสกอุบาจิกาเขาผู้ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงไล้พวกเราานี่มันเป็นเปรตเป็นผีกัน่นาะว่าถ้าเราเป็นพระกลุ่มนั้นโอ้ยเราแทรกเป็นดีๆเท่าไหร่เพราะเรามีความละอายนี่เด็กพระพวกเรามันหน้าด้านขนาดไหนเอ้าเราวิ่งหนาดูที่ ด้านไม่ด้านก็ออกโตเจียวเลยหอบเกินหอบทองให้เห็นเลยเห็นไหมละ่ะจุมพิษเงินจุมพิษทองให้เห็นเลยบ้าไหมดูเองเป็นบ้าก็ยังไม่ทราบนั่นเลยถ้าจะพูดถึงตามหลักธรรมหลักวินัยสัญญาวิปปาราสด้วยจิตตะวิปปาราสด้วยเป็นหัวหรืออใหญ่เป็นหัวจักใหญ่นำพาอุบาตกปฏิการลงนรกนั่น เห็นไหมล่ะวหาน้าพาเป็นยังไงมันก็ไปอย่างนั้นนั่นเยอะๆก็จมในนรกอ้าวผู้ที่ไปสวรรค์นี่นี่เท่ากับอะไรล่ะเม็ดจายในกำมือผู้ที่ไปนรกเท่ากับเม็ดพายเม็ดหินเม็ดจายในโลกมนุษย์ถ้าจะพูดถึงนะเบียเปยกันอุ้ยยากนะลูกนะนี่เม็ดจายในกำมือนี่ผู้ที่ไปสวรรค์ไปสุคตินี่เม็ดจายในกำมืออ้าวนับดูนะเม็ดหินเม็ดจายในกำมือมันไม่มากนะแต่เม็ดหินเม็ดจาย นี่ในโลกนี้เท่าไหร่ล่ะนั่นแหละไปนรกนี่เราไม่เข้าไปก้าไก่นะเก่งพูดให้ฟังเท่านั้นนี่โอ้ยเราเห็นแล้วมันทาได้ยังไงนั่นเราลองดูนะพิจารณาดูนะลูกนะถ้าจิตใจเป็นพระเป็นสัมมณะจริงจจะไม่กล้าทําไม่กล้าผิดพระวินัยพระเคารพูทธเจ้ายกเว้นไม่ใช่พระไม่ใช่สัมมณะจริงจะกล้าทําเป็นพวกหน้าด้านใจด้านพวกนี้หยาบโลนที่สุด มันก no. no. ็หยาบโลดด้วยกันนั่นแหละทั้งพระด้วยทั้งกุบาสุติกาด้วยนั่นพอกันเลยในกลุ่มๆนั้นเม้นมีกูบาอาจารย์ไปบอกไปสอนว่ามันไม่ใช่นะพทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้นะก็ไม่ยอมฟังฉันพอใจทําผมพอใจทํอาอีฉันพอใจทํานั่นก็ไม่ได้แปลว่าพวกนี้เลยเวลาตายนี่เสียดายเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนรกนะพวกนี้ต้องตรงในมหาอเวจีนรกเอาเงินจ้างลงนรก ดูเข้าใจหรือ,อยังเอาเงินจ้างไอ้ไอ้จ้างทางหรือว่าจ้างเขาจะพูดถึงตามภาษาธรรมบอกว่าเอาขนเงินขนทองที่น่าจะสร้างบุญสร้างกุศลกับขนเงินขนทองไปจ้างทําสร้างบาปอกุศลดูเข้าใจหอ,อยังนั่นเงินน่าจะมีประโยชน์นะนี่เงินทองน่าจะมีประโยชน์ในการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นทางเดินทางเข้าสู่สุคติแต่เงินทองนั้น ก็เป็นการสร้างบาปอุสุกาบาปอกุศลเข้าสู่ทุกขติโห้ยเห็นแล้วก็เถือนใจเรานะนลาถึงพุทธเจ้าถ้าพุทธเจ้าพระองค์ยังสมบูชนอยู่นี่โอยไม่เป็นอย่างนี้นะลูกนะสะอาดชะอาดสง่างามศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ